สวัสดีค่ะ เราต้องเตรียมตัวแล้วนะ เราอธิษฐานนิดนึงก่อนนะ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอบคุณสำหรับพระโลหิตของพระเยซูที่ปกคลุมลงมาเหนือพวกเราทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่วันนี้ ที่พระองค์นั้นจะอวยพรพวกเราให้ตาใจฝ่ายวิญญาณของเราเปิดออก และในนามพระเยซูคริสต์เราขอพระโลหิตของพระองค์ปกคลุมอยู่เหนือสถานที่นี้ด้วย ที่จะไม่ให้มีวิญญาณชั่วหรือสิ่งใดที่จะมารบกวน เพราะว่าเรารู้ว่าเรากำลังเข้าเฝ้าพระเจ้า และเราต้องการฟังเสียงจากพระองค์ เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าและอธิษฐานเผื่อทุกๆคริสตจักรในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าเจิมอยู่เหนือศิษยาภิบาล อยู่เหนือทีมนมัสการ และอยู่เหนือสมาชิกทุกคนในแต่ละคริสตจักร พระเจ้าเรารู้ว่านี่คือยุคสุดท้ายที่เราทุกคนจะต้องเตรียมตัว และเราจะต้องรักกันและอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันเสมอ เราอธิษฐานสำหรับผู้ที่เดินทางกำลังมาขอพระองค์นั้นเปิดทางให้กับพวกเขาที่จะมาโบสถ์ได้ทันเวลาเพื่อเขาจะได้ฟังพระคำของพระองค์ได้อย่างครบถ้วน เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมนโอเค ในเช้าวันนี้ก็เลยอยากจะเตือนพี่น้องนะ เราก็คงได้ข่าวนะเดี๋ยวนี้ มัน ดิฉัน พอถือโทรศัพท์มันจะระเบิดไหมเนี่ย <laughs> และนี่คือสาเหตุที่พระเจ้าบอกว่าเราต้องมีพระคัมภีร์ที่เป็นเล่ม มันไม่ระเบิดแต่มันจะระเบิดฝ่ายวิญญาณเอเมนไหม อ่าเพราะงั้นเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยเราจะกลัวนะคะเราก็จะกลัวและมันก็ทำกันได้ทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามตอนนี้เรามัวแต่คนไทยเห็นกำลัง หมั่นไส้ เกาหลีเดี๋ยวเถอะ เพราะงั้นเวลาที่เราจะซื้อโทรศัพท์ไปซื้อ second hand ดีกว่า <laughs> จริงไหม อ่าแล้วก็แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เรารู้สึกนะคะว่านี่คือวันเวลาที่มันยุคสุดท้ายจริงๆและเราก็ได้เปรียบเทียบใช่ไหมมันก็คือเหมือนกับเรามีชิปอะที่ในพระคัมภีร์พูดถึงว่าถ้าใครรับ ชิปเนี่ยเรารับหมายเลขของสัตว์ร้ายคือหกหกหกเนี่ยมันระเบิดแบบนี้แหละถ้าเราไม่เชื่อฟังก็จะระเบิด เพราะฉะนั้น ตัดสินใจวันนี้ว่าเราต้องไม่พลาดนะคะและเราก็ต้องไม่เห็นแก่เงินเราก็ต้องไม่เห็นแก่สิ่งใดคือทุกครั้งที่เราจะรับอะไรเข้ามาเนี่ยให้เรานึกก่อนว่ามันมาจากพระเจ้าไหมอธิษฐานดีๆเอเมนไหมคะอืมเราก็ได้เห็นคนที่เขาได้รับวอซอตอนนี้ก็แย่กันนะคะแย่กันมากๆเลยเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องรู้ว่า ในทุกอย่างตอนนี้เนี่ยมารซาตานมันพยายามที่จะทำร้ายพวกเรานะคะแล้วก็เพื่อให้พวกเรานั้นจะได้อย่างเช่นถ้าเป็นผู้รับใช้ผู้รับใช้ก็จะถูกแป๊กเพื่อจะได้ไม่ต้องรับใช้ต่อไป นะ เราต้องการคนงานของพระเจ้าอย่างมากตอนนี้ประเทศไทยมีคริสตจักรอยู่ ห้าพัน แห่ง เขาก็กำลังอยากจะขยายให้ครบหมื่นนี่พูดมาตั้งหลายปีแล้วก็ยังไม่ค่อยครบเลยนะคะแถมคริสตจักรที่เปิดก็ปิดนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยในยุคสุดท้ายเนี่ยมันจะมีการข่มเหงคริสเตียนเกิดขึ้นแน่นอนที่สุด นะแล้วก็เราก็ได้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิสราเอลและเราก็ได้เห็นว่าพระเจ้าปกป้องเขาอย่างไรนะคะ ดิฉันได้คุยกับอาจารย์ดาเลียเมื่อ สัปดาห์ เมื่อวันก่อนนะคะ ปรากฏว่าเธอก็บอกได้ยินเสียงไหมเนี่ยจรวดพุ่งข้ามหัวฉัน <laughs> แล้วก็ เขาก็มีเพื่อนอยู่นะคะแล้วก็มีวันหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาอธิษฐานเขาก็บอก จรวดจงกลับไปที่เดิมและเพื่อนเขาออกไปถ่ายรูปจรวดมันหันกลับไปจริงๆด้วย นะคะเพราะงั้นให้เรารู้ถึงสิทธิอำนาจของเราด้วยนะคะอย่าละเลยทุกวันนี้เราต้องมีการฝึกฝนตลอดเวลาที่เราจะต้องใช้สิทธิอำนาจเอเมนนะคะ พระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราแต่เราเขาไม่ค่อยได้ใช้พระเยซูบอกว่า เราจะใช้เจ้าไปเหมือนกับที่พระบิดาใช้เรามาอ้าวแสดงว่าเราก็ต้องเหมือนพระเยซูใช่ไหมต้องทำได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าความที่เราอยู่ในโลกนี้สถานการณ์และทุกอย่างมันสร้างเราทำให้เราไปเชื่อในสิ่งที่อยู่ในฝ่ายธรรมชาติมากกว่าสิ่งที่เป็นจริงนะคะเราเป็นวิญญาณนะคะและเราก็ต้องรู้ตัวว่าเรานั้นไม่ได้เป็นคนธรรมดาเราเป็นคนต่างด้าวต่างแดนของโลกใบนี้เราเป็นพลเมืองของสวรรค์ แต่บางทีเราก็ไม่ค่อยทำตัวเป็นพลเมืองสวรรค์เท่าไหร่นะบางทีเราก็รู้สึกว่าพอเข้ามาในโบสถ์ก็รู้สึก เบื่อไปชอบไปอยู่ในโลกมากกว่า และเป็นไงคะเราก็ถูกล้างสมองเหมือนกับเวลาที่เรากินข้าวเนี่ยเรากินไม่ลงเพราะอะไรเพราะเราไปกิน กาแฟก่อนกาแฟใส่น้ำตาลมันก็อิ่มแล้วหรือเรากิน ที่ที่ฉันชอบกินก็คือลอดช่อง <laughs> ลอดช่องนะคะก็กินลอดช่องไปแล้วถึงเวลากินข้าวมันก็ไม่หิวแล้วเช่นเดียวกันในฝ่ายวิญญาณก็เป็นแบบนี้ถ้าเราไปกินของที่มันเป็นของเนื้อหนังฝ่ายวิญญาณมันก็ไม่เข้า นะคะเพราะงั้นเนี่ยพระเจ้าต้องสอนให้เราเนี่ยอดอาหารอธิษฐานมันจะได้อินกับพระเจ้าเพราะว่ามันจะได้มันเหมือนทำให้เนื้อหนังมัน เล็กลงไม่ใช่ว่าเราเราอดอาหารประท้วงพระเจ้าไม่ใช่นะคะประท้วงไปเถอะค่ะตายฟรี <laughs> ที่เราอดอาหารเนี่ยก็เป็นเพราะเราถ่อมใจลงนะคะและเราก็เหมือนกับบังคับเนื้อหนังเราให้เข้าที่เข้าทางและเพื่อเราจะยอมฟังพระเจ้า ที่อาจารย์สิริพรพูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกทีนะ ตั้งใจเขาวันนั้นเล่าให้ฟังตั้งใจจะอดอาหาร คุณรู้เธอก็ผัดสตอ <laughs> ก็เลยต้องบอกพระเจ้าเดี๋ยวเอาไว้ก่อน <laughs> เห็นไหม แพ้สตอ <laughs> ดิฉันไปพูดที่ ประเทศที่โบสถ์ของอาจารย์ปูและดิฉันพูดถึงเรื่องนี้บังเอิญมีพี่น้องฟังอยู่ซื้อสตอมาอีก <laughs> ร้อยฝัก ตลอดปีเราจะมีสตอกินทุกวัน <laughs> ของชอบ ก็ เวลาที่เรากินด้วยกันเนี่ยเรารู้เลยพอเข้าห้องน้ำอีกทีหนึ่งเรารู้เลยพวกเดียวกัน <laughs> พวกเดียวกันเช้าวันนี้นะคะอยากจะให้พี่น้องเปิดไปที่มัทธิวบทที่ยี่สิบห้าเรารู้อยู่แล้วนะคะว่ามัทธิวบทที่ยี่สิบสี่เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นในโลกนี้บ้างนะคะ มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็ได้พูดถึงบอกว่า เอ่อเหมือนกับ พระเยซูเขาถามพระเยซูว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะแล้วก็พระองค์ก็บอกว่า วันในข้อที่สามสิบหกของบทที่ยี่สิบสี่นะคะบอกว่าแต่วันนั้นโมงนั้นไม่มีใครรู้ถึงบรรดาทูตสวรรค์หรือพระบุตรก็ไม่รู้รู้แต่พระบิดาองค์เดียวจริง แต่ว่าพระองค์ก็บอกว่าให้เราสังเกตนะคะให้สังเกตถ้าเราเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างนี้เรารู้ว่าฝนจะตกไหมหรือว่าจะอะไรให้เราสังเกตตอนนี้เราสังเกตได้ไหมคะว่าพระเยซูจะมารับเราไป rapture ไม่ใช่มาครั้งที่สองนะพระองค์จะมา rapture เรา rapture เนี่ยก็คือเราจะเจอพระองค์ บนอากาศ ต้องอดอาหารอธิษฐานนะพระองค์จะได้ผอมไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นไปไม่ไหว <laughs> นะคะแล้วก็เราก็ได้เห็นนะคะว่าหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ได้พูดถึงนะคะบอกว่าให้เฝ้าระวังไว้เพราะว่า เหมือนกับว่าถ้าเขาขโมยมาเราก็จะรู้ว่าขโมยจะมาเมื่อไหร่ หลังจากนั้นก็พูดถึงทาสผู้ไม่ซื่อสัตย์นะคะก็บอกว่านายบอกให้ บ่าวเนี่ยแจกอาหารตามเวลานะคะแต่เสร็จเรียบร้อยก็คิดว่านายมาช้าก็เลย จัดการกับเพื่อนทาสด้วยกันเป็นยังไงคะเหมือนพวกเราใช่ไหมเราก็เป็นทาสของพระเจ้าเพราะเราถูกไถ่มาจากการเป็นทาสซาตานก็มาเป็น ทาสของพระเจ้าแต่ในเวลาที่เราเป็นทาสพระเจ้าเราก็คือได้เป็นบุตรของพระเจ้าด้วยดังนั้นคนที่ โบยตีเพื่อนทาสคืออะไร หมั่นไส้โบสถ์นั้นไม่ชอบคนนี้ไม่ชอบนั่นแหละค่ะเรากำลังโบยตีเพื่อนทาสด้วยกันเราต้องระวังนะคะเพราะว่าเวลาที่พระเจ้ามาเนี่ยมันก็จะต้องถูกลงโทษนะ ในหลังจากนั้นก็พูดถึงหญิงพรหมจรรย์ในบทที่ยี่สิบห้า หญิงพรหมจรรย์เราก็รู้นะคะว่า คนทั้งห้ามีคนโง่ห้าคนคนฉลาดห้าคนคนฉลาดนี่ก็คืออะไรคะมี เตรียมน้ำมันเอาไว้ด้วยนะคะ หลายคนเนี่ยไม่ได้เตรียมน้ำมันแต่เตรียมอะไรคะเตรียมเงินเตรียมว่าเดี๋ยวทุกเข็นมาอาจจะอยู่ในทุกเข็นก็อยู่ไปนะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีกิน เป็นไปไม่ได้เราจะปลูกเราจะสร้างเราจะทำอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวนี้เขาส่องทีเดียวเขาก็เห็นเขาใช้โดรนทีเดียวก็เผาทิ้งได้หมดแล้ว มีอย่างเดียวที่เราไว้ใจได้คือเราไว้วางใจพระเจ้าเอเมนไหมนะคะสำคัญมากนะคะแล้วก็เราก็ต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอ เวลาที่เราโกรธ รีบยกโทษ <laughs> เราต้องรีบยกโทษให้มัน <laughs> พระเจ้าขอพระองค์ยกโทษ <laughs> นะคะและพอหลังจากนั้นพูดถึงอะไรคะข้อนี้สำคัญพูดถึงอุปมาเรื่องเงินตะลันใช่ไหมก็มีทาสนะคะที่นายทาสเนี่ยชายคนหนึ่งออกเดินทางเรียกทาสของตนมาฝากสมบัติไว้คนหนึ่งให้ห้าตะลันคนหนึ่งให้ สองตะลันนะคะและอีกคนหนึ่งได้หนึ่งตะลันและเราก็ได้รู้ว่าทาสคนที่ห้าตะลันก็มาบอกเนี่ยทำกำไรได้เท่านี้ทาสสองตะลันก็บอกมาได้เท่านี้ ตะลันเนี่ยเป็นของใครคะ ของนายใช่ไหม และนายให้ใช่ไหมจะได้เอาไปลงทุนต่อ ถ้าตะลันนั้นเป็นตะลันในการประกาศข่าวประเสริฐเราก็ต้องทำกำไร ถ้าตะลันนั้นเป็นตะลันที่พระเจ้าให้คุณเป็นนักธุรกิจ คุณก็ต้องหาทางที่จะเอากำไรเพื่อจะเข้ามาให้กับอาณาจักรของพระเจ้าใช่ไม่ใช่นะคะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้สำคัญและพระเจ้าพูดว่ายังไงคะ พระเจ้าจะพูดกับสองคนนั้นบอกว่า ดีแล้วข้อยี่สิบสามนะคะดีแล้วเจ้าเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมากเจ้าจงปรีดีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิดนะคะแล้วก็คนที่ ได้หนึ่งตะลานก็บอกว่ากลัวก็รู้แล้วว่าว่านายเนี่ยชอบเก็บเกี่ยวในสิ่งที่พระองค์ที่เจ้าที่นายไม่ได้ทำนะคะ ก็ไม่ทำสิต้องเอาตังค์ให้เจ้าไปลงทุนไงนะพระเจ้าทำไหมพระเจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้พระองค์พระเยซูคริสต์ได้มอบงานของพระองค์ให้กับเรา เรามีหน้าที่ประกาศข่าวประเสริฐเรามีหน้าที่ที่จะทำกำไรให้กับอาณาจักรใช่ไม่ใช่นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามจะต้อง ให้เห็นว่าอาณาจักรเติบโตและเพิ่มพูนขึ้นจากกำลังความสามารถของเรา เอเมนไหมคะ มันจะเล็กน้อยในสายตาคนอื่นแต่ว่าพระเจ้าถือว่าเราสัตย์ซื่อนะคะแล้วก็ <laughs> พระเจ้าพูดในข้อยี่สิบแปดนะคะบอกว่า คนที่มีตะลันเดียวเอามานี่ แล้วก็เอาไปให้คนที่มีสิบตะลัน ด้วยว่าคนที่มีอยู่แล้วจะเพิ่มเติมให้ผู้นั้นจนเหลือเฟือ แต่ผู้ไม่มีแม้ว่าซึ่งเขามีก็จะต้องเอาไปจากเขา ถ้าเราเคยเป็นคนประกาศข่าวประเสริฐและเราหยุด ดิฉันได้มีนะคะดิฉันก็เรียนรู้มา เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ประกาศแล้ว เพราะอะไรเพราะตะลันที่พระเจ้าให้ประกาศเก่งทุกอย่างดีแต่วันนี้ไม่ประกาศพระเจ้าก็เอาออกไปจากชีวิตเดี๋ยวนี้ไม่ประกาศเลยแม้แต่หนึ่งคน ยังเชื่อผิดอีกต่างหากเห็นไหมน่าเศร้าไหมล่ะ แล้วก็ถ้าเราฟังนะคะจากเมืองนอกอาจารย์ที่ใหญ่ๆโตๆเนี่ยในที่สุดก็ล้มลงล้มลงเพราะอะไรเพราะว่าเงิน เกียรติผู้หญิง ผู้ชายเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยว ทุกครั้งที่เรากำลังเติบโตในพระเจ้าอย่าลืมว่ามารเนี่ยมันรู้มันต้องหาทางที่จะขัดขวางเรานะคะมันจะส่งอะไรมาที่จะทำให้เราไม่สามารถไปต่อ เรา ทางตรงเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เริ่มเบ้แล้วเราก็เริ่มเข้าข้างตัวเองว่าเอออย่างนี้อ๋อเป็นอย่างนี้พระเจ้าคงไม่อย่างนั้นอย่างนั้น <laughs> นึกออกไหมคะเราจะมีข้อแก้ตัวเสมอนะคะเพราะงั้นเนี่ยให้เราระวังตัวนะคะว่าอะไรที่พระเจ้าให้เราและเราเริ่มทำก็อย่าทิ้งไปนะคะให้เราตั้งใจและเราก็จะเห็นว่าอย่างเช่นกลุ่มนะคะของเทคนิค สำหรับการประกาศทำให้คนเชื่อเนี่ยเขาก็มีไลน์กลุ่มไลน์ตอนนี้ก็ สามหมื่น กว่าคนแล้วนะคะ สามหมื่น กว่าคนเนี่ย แต่ละคนจากเดิมไม่เป็นเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มเป็นเริ่มเก่ง แต่เราซึ่งเป็นโบสถ์ในการประกาศข่าวประเสริฐ คนอื่นแย่งไปหมดแล้วอะ เพราะว่าตะลันคุณฝังดินไปแล้วกลับใจใหม่ได้ยังทันนะคะยังทัน ข้อต่อมาข้อที่สามสิบเอ็ดนะคะ พระเยซูนะคะมา เมื่อพระบุตร เป็นการพิพากษาประชาชาติเมื่อบุตรมนุษย์ทรงพระสิริเสด็จมากับหมู่ทูตสวรรค์เมื่อนั้นพระองค์จะประทับบนพระที่นั่งอันรุ่งเรืองของพระองค์บรรดาประชาชาติต่างๆมาประชุมพร้อมกันต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์บรรดาประชาชาติ แสดงว่าแต่ละประเทศใช่ไหม นะคะ แล้วพระองค์ก็จะแยกมนุษย์ทั้งหลายออกเป็นสองพวกเหมือนอย่างผู้เลี้ยงแยกแกะออกจากแพะ ส่วน ฝูงแกะนั้นจะจัดให้อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์แต่ฝูงแพะนั้นจะจัดให้อยู่เบื้องซ้ายขณะนั้นพระมหากษัตริย์จะตรัสกับผู้ที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ว่าท่านทั้งหลายที่ได้รับพระพรจากพระบิดาของเราจงมารับราชอาณาจักรซึ่งได้ตเตรียมไว้สำหรับท่านทั้งหลายตั้งแต่แรกสร้างโลก แสดงว่าตั้งแต่แรกสร้างโลกพระองค์นั้นเตรียมเอาไว้ให้เรามรดกนั้นแต่ว่าเราต้องเข้าไปยึด ไม่ใช่นั่งเฉยๆเพราะว่ามันต้องมีการสอบมันต้องมีการผ่านในแต่ละขั้นตอนนะคะ เพราะว่าเมื่อเราหิวท่านทั้งหลายก็จัดหาให้เรากินเรากระหายน้ำท่านก็ให้เราดื่มเราเป็นแขกแปลกหน้าท่านก็ได้ต้อนรับเราไว้เราเปลือยกายท่านก็ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่มเมื่อเราเจ็บป่วยท่านก็ได้มาเยี่ยมเอาใจใส่เราเมื่อเราจำอยู่ใน คุกท่านก็มาเยี่ยมเรา เวลานั้นผู้ชอบธรรมกราบทูลว่าพระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์หิวหรือทรงกระหายน้ำและได้จัดมาถวายพระองค์แต่เมื่อไหร่งง เพิ่งเจอพระเยซูตอนนี้แล้วไปบอกว่าลูกเอาไปให้เมื่อไหร่ ที่ข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์เป็นแขกแปลกหน้าและได้ต้อนรับไว้หรือเปลือยพระกายและได้เฉลยได้สวมฉลองพระองค์ให้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์ประชวรหรือจำอยู่ในคุกจะได้มาเฝ้าพระองค์ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วกษัตริย์มหากษัตริย์ตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าซึ่งท่านได้กระทำแก่คนหนึ่งคนใดในพี่น้องของเรานั้นถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงไรก็เหมือนกระทำให้กับเราด้วย วันนี้ พี่น้องของพระเยซูในฝ่ายร่างกายของพระองค์คือใครคะคือคนยิวคือคนยิว เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเอาใจใส่เขาเพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าคนยิวกับเราจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซูคริสต์เราแยกจากเขาไม่ได้และถ้าเราไม่เอาใจใส่เขาเราก็ไม่ได้ไปอยู่ข้างๆพระเยซูเพราะว่าเราขาดร่างกายเราครึ่งหนึ่งใช่ไหม เราพระองค์คงไม่ได้ผ่าแล้วก็คงจะแต่งงานด้วยคงไม่ได้ผ่าเอาอาจารย์สิริพันธ์ครึ่งหนึ่งแต่งงานอาจารย์สุประสิทธิ์ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเราต้องเอาใจใส่แต่ถ้าเรากลับมาพูดเป็นเรื่องของเราเพื่อเป็นผู้เชื่อเราก็ได้เห็นว่าเวลาหิวเราก็จัดให้เขากินเห็นไหมคะการที่เราไปแจกอาหารหรือเราแจกน้ำนะคะหรือเรา ยินดีต้อนรับเวลาที่เราไม่รู้จักเขาแต่เรารู้ว่าเขาจะเข้ามาอยู่ในอาณาจักรได้นะคะ แล้วก็เราก็ให้เสื้อผ้าเขาเวลาเจ็บป่วยเราก็ได้ไปเยี่ยมและเวลาที่เขาอยู่ในคุกเราก็ไปประกาศข่าวประเสริฐในคุกใช่ไม่ใช่ นะคะสิ่งที่เราทำนะคะเราก็กำลังทำเข้ากับแผนของพระเจ้าอยู่นะคะและเรามาดูนะคะ พระองค์ก็ตรัสกับบรรดาผู้ที่อยู่เบื้องซ้ายพระหัตถ์ของพระองค์ว่าท่านทั้งหลายผู้ถูกแช่งสาปจงถอยไปจากเราเข้าไปในที่ไฟไหม้อยู่เป็นนิจ หนักไหมคะเนี่ย ถ้าเรา ไม่ได้ยืนเคียงข้างอิสราเอล นะคะเราไปเข้าข้างเราฟังข่าวเราก็ไปเข้าข้างเขา เราต้อง รู้นะคะข่าวเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะบิดเบือนถ้าเราฟังข่าวนะคะอย่างเช่นที่บอกว่าตายไปสิบสองคนไม่ใช่เลยค่ะตายเป็นเบือเลยนะคะ ระเบิดเนี่ย ระเบิด มันทำให้เพเจอร์นะคะมันก็ทำให้นิ้วหายไป คนที่ไว้ที่เอวอวัยวะเพศหายไปนะคะแล้วคนที่กำลังเอาขึ้นมาดูตาก็บอดนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับอันตรายในเรื่องนี้เยอะมากๆเป็นพันนะคะและคนที่มีเพเจอร์ก็ไม่ใช่คนธรรมดาก็เป็นคนในกลุ่มที่เหมือนกับเป็นศัตรูกับอิสราเอลนะคะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเนี่ยมันเวลาที่มีสงครามมันจะอันตรายมากๆนะคะเพราะงั้นนี่คือสาเหตุที่พระเจ้าเตือนเราไว้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไงบ้างเรามีตะลันอะไรเราก็ต้องใช้ตะลันนั้นเพราะว่าถึงเวลาพระองค์จะเสด็จมารับเรา ก่อนที่เจ็ดปียุคเข็ญที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เราไม่ต้องดูใครนะคะเราดูแค่น้ำท่วมบ้านพัง เราได้เห็นทางเหนือเขาทุกข์ทรมานมากบางคนติดอยู่ในบ้านสี่วันไม่ได้กินอะไร นะคะและเราคิดดูสิว่าไอ้เจ็ดปีนั้นที่เราต้องอยู่เนี่ย พระองค์จึงได้บอกว่าพระองค์นั้นจะไม่ทำอย่างนั้นกับเราแต่ว่าเราต้องช่วยตัวเราเองที่จะเข้าไปอยู่ในมาตรฐานของพระเจ้าทำบาปอะไรก็กลับใจซะนะคะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นนะคะว่าพระเยซูพูดนะคะว่า ในข้อที่สิบสองบอกว่าเพราะว่าเมื่อเราหิวท่านก็ไม่ได้ให้เรากิน เรากระหายน้ำท่านก็ไม่ได้ให้เราดื่ม เราเป็นแขกแปลกหน้าท่านก็ไม่ได้ต้อนรับเราเราเปลือยกายท่านก็ไม่ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่มเราเจ็บป่วยและต้องอยู่ในคุกท่านก็ไม่ได้มาเยี่ยมเรา เขาทั้งหลายจะทูลว่าพระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์หิวหรือกระหายน้ำหรือเป็นแขกแปลกหน้าหรือเปลือยกายหรือประชวรและต้องอยู่ในคุกข้าพระองค์ไม่ได้ปฏิบัติพระองค์ตั้งแต่เมื่อไหร่อ้าว ก็เพิ่งเจอกันมาเนี้ยจะบอกว่าไม่เคยปฏิบัติได้อย่างไร พระองค์บอกความบอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าซึ่งท่านไม่ได้กระทำแก่ผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดสักคนหนึ่งในพวกนี้ก็เหมือนท่านไม่ได้กระทำแก่เราด้วย แสดงว่าอะไรคะ พระพระเยซูพูดว่า คนอิสราเอลเป็นพี่น้องของพระองค์ และพระองค์ก็พูดกับเปาโลว่าเจ้าข่มเหงเราทำไม ก็แสดงว่าผู้เชื่อ ก็เป็น พี่น้องกับพระองค์เหมือนกันถูกไหมนะคะและสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมพระองค์ถึงได้มีกฎเกณฑ์ในเรื่องการเราต้องถวายยังไงเพราะว่าในการถวายเข้ามาในคริสตจักรแน่นอนที่สุดคนในคริสตจักรผู้รับใช้ก็ไม่ต้องไปทำงานอื่นเพื่อจะได้เอาใจใส่ดูแลในฝ่ายวิญญาณเพื่อจะได้ทำและเขาเป็นคนไปทำให้การเงินของคุณงอกงาม ใช่ไหม และทุกอย่างที่ทำเนี่ยเรามีส่วนด้วยกันทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นคริสตจักร เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราเข้ามาอยู่ด้วยกันและเรานั้นเหมือนกับช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเรานั้นทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำและพระพรก็จะมาเวลามาพระพรก็จะไปถึงทุกคนเอเมนไหมคะ ทุกอย่างนะคะว่าถ้าพระเจ้าให้เราเราต้อง เราต้องใส่ใจในเรื่องนี้และโดยเฉพาะยุคสุดท้ายแล้วคุณจะไม่มีโอกาสอีกเลยถ้าเขาน้ำตอนที่เขาแย่แล้วเราไม่สามารถช่วยเขาแล้วเขาน้ำท่วมแล้วเขาตายไปแล้วไปช่วยอะไรเขาอีกอะ ก็ไม่ได้ช่วยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่างนี้อย่างที่เรา ช่วยเหลือสนับสนุนอาจารย์ดาเลียก็เพื่ออะไรเพราะว่าเขาเป็นคนประกาศเราไปประกาศไม่ถึง เขาประกาศกับคนของพระเจ้า เขาเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้าเห็นไหมคะว่าบางทีเราก็คิดว่าอุ้ยเขารวยแล้วประเทศเขารวยแล้ว ประเทศเขารวยแต่ไม่ใช่ว่ามันก็เหมือนประเทศไทยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเงินทุกคนเราต้องใส่ใจนะคะและเราต้องรักเขาแล้วก็พระเจ้าพูดกับเราเรารีบทำเลยนะคะเวลาที่ดิฉันไปงานสัมมนาเนี่ยดิฉันตั้งใจกับพระเจ้าเลย พระเจ้าลูกจะเอาแบงค์ใหญ่ที่สุดทุกครั้งที่ไปสัมมนาลูกจะเอาแบงค์ใหญ่ที่สุด ที่จะถวายเพื่ออะไรเพื่อคริสตจักรของพระองค์จะได้รับพระพรเวลามาก็จะได้เป็นแบงค์ใหญ่ๆมาถูกไหมหวานอะไรก็จะได้เก็บเกี่ยวอย่างนั้นถูกไหมถูกวันก่อนมีแบงค์เล็กต้องหันไปเขาพูดมีแลกไหมเนี่ย <laughs> ก็ต้องเพราะว่าพูดกับพระเจ้าไว้นะคะคือมีแล้วแต่มันหนึ่งใบไงแต่ว่าในใจที่พระเจ้าบอกว่ามันต้องหลายใบเราก็ทำค่ะแล้วมีวันหนึ่งก็ ไม่ ไม่ได้เอาตังค์ไม่ไม่ไม่ได้เอาตังค์มา แล้วก็ปรากฏว่ามีคนหนึ่งให้เงินมาห้าพัน ดีใจจังเลยได้ไปแล้วเราตั้งใจไว้แล้วเราก็ได้ถวายห้าพัน แล้วมาที่ไหนคะเงินนั้นมาที่พวกเราทุกคน เพราะว่าดิฉันเป็นหัวใช่ไหม ถ้าหากว่าศิษยาภิบาลนะคะปุโรหิตเป็นอย่างไรประชากรก็เป็นอย่างนั้นเพราะงั้นเนี่ยดิฉันต้องทำตัวให้เจริญรุ่งเรืองเสมอทำยังไงก็ได้ที่จะต้องหว่านเพื่ออะไรเพื่อคนในโบสถ์จะได้เจริญรุ่งเรืองนะคะและไม่ติดขัดเอเมนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจหลักการของพระเจ้าพระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ย เต็มล้นอ่ะเพราะว่าพระองค์มาให้ชีวิตและเป็นชีวิตที่ ถ้าป่วย บริบูรณ์ไหม ถ้า ไม่มีตังกินข้าวบริบูรณ์ไหมไม่มีอ้างสิทธิ์ค่ะแล้วก็เราต้องทำเอเมนไหมนะคะแต่ไม่ใช่ว่าให้คนบางคนก็มาเล่าให้ดิฉันฟังเนี่ยอธิษฐานแล้วก็จะยืมตังค์ทุกทีเลยไม่ต้องให้ยืม และพูดอย่างนี้คนเหล่านั้นจะพูดว่า พระเจ้าบอกให้มายืมตังค์พี่แต่พระเจ้าตังของพี่ไม่ใช่ตังของหนูและพระเจ้าไม่เห็นบอกพี่เลยนี่คะ ฉลาดเอาไว้นะคะอย่าเพราะว่าไม่งั้นมันจะขมขื่นทั้งคู่ นะถ้าเราโดนหลอกเนี่ยมันจะขมขื่นทั้งคู่นะคะถ้าเราถ้าเราจะให้เราถือว่าเราให้ไปเลย มีคนค่ะที่มาอ๋อยืมค่ะเพราะว่าเอ่อเงินหนูจะออกวันนั้นวันนี้วันนู้น ให้ไปแล้วนะแต่ว่าไม่พอเดี๋ยวอยากจะขอเท่านี้อีกเพราะว่าบังเอิญมีเรื่องโอเค จนป่านนี้ยังไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าดิฉันเข้ารู้อยู่แล้วทำใจไปแล้วเพราะไม่งั้นเราขมขื่นนะคะเราต้องไม่ขมขื่นนะคะเวลาที่เราให้ใครยืมเมื่อตัดสินใจให้ยืมแสดงว่าเราต้องทำใจแล้วนะคะว่า ว่าเราให้พระเจ้าไปแล้วเอเมนนะคะเราจะได้ไม่ขมขื่นแล้วเวลาที่มันเป็นอย่างนั้นเราขมขื่นเราก็พูดขอโทษพระเจ้าและเราเรียกคืนได้จากพระพรจากที่อื่นเอเมนไหมคะอ่าทุกครั้งอ่ะดิฉันอดไม่ได้ขมขื่นหลายที แล้วก็ต้องขอโทษพระเจ้าพอขอโทษพระเจ้าเงินที่ชดใช้เหล่านั้นก็กลับมา พระเจ้าบอกว่าแค่กลับใจนะพระเจ้าก็บังคับให้มารมันคืนให้เพราะงั้นพระพรต่างๆเนี่ยพระเจ้าเตรียมไว้สำหรับพวกเราเอเมนนะคะก็อยากจะให้เรารู้และเราต้องทำทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของพระเยซูในฝ่ายร่างกายหรือพี่น้องกับพระเยซูในฝ่ายวิญญาณเราต้องใส่ใจเสมอ และเราไม่มีเวลาวันนี้เป็นวันที่เราบอกว่าเป็นเทศกาลเสียงแตรแต่เวลาที่จริงคือประมาณวันที่สองวันที่สามนะคะซึ่งมันไม่ได้ตรงกับวันอาทิตย์เราก็ทำแล้วคงไม่มีใครมาเราอยากจะให้พี่น้องได้มีความเข้าใจเพราะฉะนั้น สองสาม วันนี้ตั้งใจกลับใจกับพระเจ้า เพราะเวลาถ้าพระองค์มารับไปเราจะได้ไปกับพระองค์ เอาไปไม่ได้ละค่ะกล่องพลาสติกนี่ว่าตัวเองนะ ของพลาสติกทั้งหลายก็เอาไปไม่ได้หรอกปากกาทั้งหลายก็เอาไปไม่ได้หรอกนะคะ เดี๋ยวนี้นะตั้งแต่เริ่มรู้สึกตัวเนี่ยก็เริ่มเคลียร์ไปเยอะเลย เพราะว่าไม่งั้นเวลาที่เราจะเหาะขึ้นมันก็พันขาเรา ขึ้นไปไม่ได้นะคะเพราะงั้นทำใจให้ให้พร้อมเสมอที่จะไปกับพระเจ้าเอเมนเนาะเอเมนนะคะอ่าและอธิษฐาน พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ที่พระองค์เตือนเราว่าเรามีตะลันใดก็อย่าได้ฝังดินไว้เราขอบคุณพระองค์พระเจ้านี่คือเวลาที่เราจะสร้างบำเหน็จเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นเตือนสติเราที่เรานั้นจะต้องรักพี่น้องของพระองค์ในฝ่ายร่างกายก็คือคนยิวและรัก รักพี่น้องของพระองค์ในฝ่ายวิญญาณก็คือพวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พระองค์นั้นกำลังทำการอัศจรรย์ในชีวิตของพวกเราแต่ละคนที่เรานั้นจะให้ทุกคนได้เห็นพระสิริของพระเจ้าที่พระองค์นั้นจะให้เรานั้นสามารถได้รับการปลดหนี้เมื่อเราทำตามวิธีการของพระองค์พระเจ้าที่เราจะไม่คิดด้วยวิธีการของเราเองแต่เราจะเห็นพระเจ้าว่าพระองค์นั้นจะอวยพรเรามาเหมือนกับที่น้ำท่วมที่ภาคเหนือนั้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้านั้นจะเต็มท่วมล้นท้นอยู่ที่นี่และเมื่อพระวิญญาณอยู่ที่ไหนเสรีภาพก็อยู่ที่นั่นและไม่เพียงแต่เท่านั้นพระเจ้าเรารู้ว่าน้ำ ที่ในหนังสือเอเสเคียลไม่ว่าน้ำจะไหลไปที่ไหนความเจริญรุ่งเรืองก็เต็มไปด้วยปลาที่อยู่ที่นั่นและความเจริญรุ่งเรืองก็อยู่ที่นั่นเราขอบคุณพระเจ้าที่เราเชื่อในวิธีการของพระองค์เราไม่เชื่อในความสามารถของเราเองเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราเชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์และเราจะกินผลดีแห่งแผ่นดินนี้ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน